วันนี้ขอโชว์หน้าสดนะคะ เพราะว่าจะมาสาธิตการทาครีมกันแดดให้เพื่อนๆรู้ว่าของยี่ห้อที่ฟ้าใช้อยู่เนี่ยมันดียังไงนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ขอแนะนำนะคะ กันแดดของยี่ห้อ Sandi Ritta ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ฟ้ารู้สึกว่าหน้าฟ้าผ่อง หนึ่งระดับ แล้วก็ไม่ต้องทาแป้งเลยนะคะ แต่ที่สำคัญหน้าผ่องไม่ใช่ผ่องเพราะว่าหน้าขาวลอยนะคะ แต่เป็นการผ่องที่เกิดจากวิตามินซีที่อยู่ในกันแดดตัวนี้ค่ะ เลยเรียกว่า SunC Miracle นะคะ เอส พี เอฟ หกสิบ พี เอ บวกบวกค่ะ แนะนำตัวนี้นะคะ เพราะว่าใช้จริงค่ะ ดูสิคะ จะหมดแล้วเนี่ยค่ะ ก็เลยต้องมาบอกว่าเนื้อครีมเนี่ยตัวใหม่เป็นยังไงนะคะ ตัวใหม่แบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เปิดฝาเลยค่ะ อ่า ตัวใหม่เนื้อครีมลักษณะนี้ เป็นอารมณ์ครีมแป้งนะคะ เป็นครีมแป้งที่ทำให้ฟ้ารู้สึกว่าหน้าไม่มัน ไม่ต้องทาแป้งอีกรอบหนึ่ง ที่สำคัญเราใส่แมสก็จะรู้สึกสบายหน้า แต่ก่อนอื่นก่อนจะทากันแดด ฟ้าก็จะทาตัวนี้ค่ะ เซรั่มของ Sandi Ritta เหมือนกันค่ะ เพราะเป็นสารสกัดวิตามินซีเข้มข้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หน้าจะฉ่ำวาวลักษณะนี้นะคะ นี่คือจางแล้วนะคะ รอยสิวของฟ้าเนี่ย เป็นการจางที่ค่อยๆจางอย่างอ่อนโยน เพราะว่าเป็นสารสกัดที่เรารู้สึกไม่แสบหน้า ไม่ได้มี เอช เอ ทำให้เราเอ่อกังวลให้หน้าแสบแดงนะคะ ก็มาดูวิตามินซีกันนะคะ วิตามินซีในนี้ค่ะ นี่กันแดดเลย กันแดดมีวิตามินซีเข้มข้น ใช้ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าฟ้าใช้แค่นี้เอง นี่นะคะ เข้มข้นมากๆเลยเนื้อครีม ใช้นิ้วกลางในการทานะคะ รอบใบหน้า ฟ้าจะแตะแบบเนี่ยค่ะ แตะแบบหลายๆจุดบนใบหน้านะคะ ให้ทั่วเลย จมูกด้วยนะคะ ที่สำคัญตรงนี้ค่ะ ฟ้าจะเหลือไว้แบบให้มัน เอ่อ เน้นเรื่องของการป้องกันฝ้ากระนะคะ นี่ค่ะ ฟ้าทาสองมือนะ แล้วก็ใช้สองนิ้วนี้นะคะ อืม เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าหน้าแบบผ่องอะ อมชมพูอะ ไม่เหนอะเลยนะคะ ทาเบาๆนะคะ ทาเบาๆ คือฟ้ายังมีจุดด่างดำนะ เพื่อนๆ เพราะว่ารอยสิว แต่ฟ้าว่ามันหายไวมาก ไวจริงๆนะคะ ภายในหนึ่งเดือนแบบฟ้าว่ามันแบบแทบจะไม่มีแล้ว นี่คือรอยที่แบบ เราเห็นนะคะ ว่าแบบ ไม่ได้ลงรองพื้นลงอะไรเลย หน้าสดเลยนะคะ แนะนำนะคะ ตัวนี้ แนะนำเลยนะคะ โหแบบหน้าผ่องมากเลยนะคะ ค่ะ แนะนำตัวนี้นะคะ คือวิตามินซีเข้มข้นของยี่ห้อ Sandi Ritta นะคะ นำไปใช้เลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆจะรู้ว่าดียังไง แล้วเราก็ เอ่อ ไม่รู้สึกนะคะว่าหน้าไม่เทา แล้วก็หน้าขาวหนึ่งระดับ แนะนำนะคะ SunC Miracle นะคะ ของยี่ห้อ Sandi Ritta